ในโลกของการบริหารธุรกิจมันมีผู้นำเพียงไม่กี่คนนะครับที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จได้อย่างโดดเด่นเทียบเท่ากับ Elon Musk หนึ่งในผู้บริหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในโลกเทคโนโลยี การบริหารงานของเขาเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับที่เรียกว่า hardcore เลยทีเดียวนะครับซึ่งเน้นการทำงานหนัก และทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับพอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยนะครับกันว่า Hardcore Style แบบ Elon Musk กับวิธีบริหารสุดโหดทำยังไงนะครับให้พนักงานทำงานได้ หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Life. Better life for more happiness and success.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Life รายการที่จะมานำเสนอแนวทางวิธีการพัฒนาตนเองเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณและมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับใน อี พี นี้จะมาชวนคุยวิธีการบริหารงานสไตล์ Elon Musk นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครรู้จักประวัติของ Elon Musk ดีได้อ่านหนังสือถึงเรื่องราวของเขานะครับ ในหลากหลายธุรกิจที่เขาเข้าไปบริหารงานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารูปแบบสไตล์การทำงานของ Elon Musk เนี่ยไม่ใช่สไตล์อเมริกันเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เป็นรูปแบบสไตล์ที่เหมือนคนจีนนะครับที่เน้นการทำงานหนักไม่มี โอ ที หรือว่าให้พนักงานเนี่ยทำงานแบบเป็นร้อยชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดมากๆแต่ว่าสุดท้าย efficiency ของการทำงานในบริษัทของ Elon Musk เนี่ยมันก็จะสูงมากนะครับจากหลากหลายธุรกิจของเขามันไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทำไมบริษัททุกแห่งที่ Elon Musk เข้าไปบริหารเนี่ยมันถึงประสิทธิภาพออกมาค่อนข้างดีนะครับอาจจะยกเว้น Twitter ไว้นิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ที่ Elon Musk เข้ามาบริหารงาน Tesla ในช่วงวิกฤตและด้วยวิสัยทัศน์ที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยเขาก็กำลังใช้แนวทางการบริหารแบบเดียวกันนี้นะครับในการปรับเปลี่ยนธุรกิจอื่นๆอย่าง X หรือ Twitter เดิมนะครับให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของเขา สำหรับผู้ที่เคยร่วมงานกับ Elon Musk เนี่ยการประชุมมักจะเกิดขึ้นในเวลาที่ไม่ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นการต้องรับข้อความตอนตีสองหรือการประชุมทางโทรศัพท์ตอนหกโมงเช้า การนำเสนองานต่อหน้าเขาเนี่ยต้องกระชับและตรงประเด็นนะครับโดยมีเวลาเพียง สามสิบ วินาทีในการอธิบายแนวคิดของตนเอง พนักงานหลายคนเนี่ยเล่าว่าพวกเขาต้องดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่อย่างน้อยสองแก้วก่อนเข้าประชุมกับ Elon Musk นะครับเพื่อให้พร้อมรับมือการประชุมที่มันเข้มข้นเอามากๆการทำงานภายใต้การนำของเขาเนี่ยเรียกร้องความทุ่มเทอย่างสูงโดยพนักงานเนี่ยต้องทำงาน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์คาร์ล เมดล็อกนะครับอดีตพนักงานของ Tesla ที่ร่วมงานในปี สองพันเก้า เนี่ยก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ว่าทุกคนในทีมเนี่ยมีความกระตือรือร้นกับแบรนด์อย่างมากนะครับแม้จะแทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัวและงานอดิเรก แต่พวกเขาก็รักในสิ่งที่ทำนะครับ เมดล็อกเองเนี่ยปัจจุบันเปิดร้านซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองที่เมืองซีแอตเทิลนะครับหลังจากถูกเลิกจ้างในปี สองพันสิบสาม เนื่องจากความเข้าใจผิดกับหัวหน้างานของเขาเช่นเดียวกับแกเรต ริสแมนนะครับที่เข้าร่วมงานกับ SpaceX ในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยแรงบันดาลใจจากพันธกิจของบริษัทนะครับที่ต้องการพามนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารแม้ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่โหดเหี้ยมเอามากๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มาจากการบังคับเลยนะครับหากแต่เป็นแรงขับเคลื่อนภายในของทุกคนที่ต้องการมีส่วนร่วมในการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ริสแมนเนี่ยลาออกในปี สองพันสิบแปด นะครับ เพื่อไปสอนหนังสือที่ University of Southern California หลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยต้องการหางานทำที่มีความกดดันน้อยลงนะครับ การบริหารงานของ Elon Musk เนี่ยมักจะเริ่มต้นด้วยการสร้างวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่และชัดเจนนะครับ เพื่อดึงดูดคนที่มีความสามารถและพร้อมทุ่มเทเพื่อความสำเร็จ อย่างไรก็ตามนะครับที่ Twitter หรือ X เนี่ยสถานการณ์มันอาจจะแตกต่างออกไปนะครับ ทิม ฮิกกินส์นักข่าวจาก Wall Street Journal เนี่ยและผู้เขียนหนังสือ Power Play นะครับมองว่าพันธกิจของ Twitter ในการปกป้องเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจเท่ากับการพามนุษย์ไปดาวอังคารของ SpaceX นะครับ นอกจากการทำงานหนักนะครับ Elon Musk เนี่ยยังเป็นแบบอย่างให้กับพนักงานนะครับด้วยการทุ่มเททั้งเวลาและเงินทุนส่วนตัว เขามักจะนอนที่สำนักงานนะครับไม่ว่าจะเป็นบนโซฟาหรือแม้แต่บนพื้นนะครับ ในช่วงวิกฤตของ Tesla ในปี สองพันแปด เนี่ยเขาถึงขั้นนำเงินส่วนตัวล้านสุดท้ายมาลงทุนในบริษัทนะครับ ก็ต้องบอกว่าการบริหารแบบ hardcore ของมัสเนี่ย มันได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจนะครับแต่มันก็มีผลกระทบต่อพนักงานไม่น้อยเลยทีเดียวหลายคนรู้สึกเหนื่อยล้าและทนกับอารมณ์ที่แปรปรวนของเขาแทบจะไม่ไหวนะครับนำไปสู่การลาออกของพนักงานจำนวนมากโดยเฉพาะที่ Twitter ที่มีการปลดพนักงานถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสัปดาห์แรกที่เขาเข้ามาควบคุมนะครับ แม้จะมีข้อกล่าวหาเรื่องการประพฤติมิชอบในบริษัทนะครับแต่มัสเนี่ยยังคงยึดมั่นในวิธีการบริหารของตนเขาเชื่อในการจ้างเฉพาะคนที่เก่งที่สุดและให้พวกเขาเนี่ยทำงานกับปัญหาที่ท้าทายที่สุดโดยหลีกเลี่ยงระบบราชการแบบเดิมๆนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Elon Musk เนี่ยมักจะสื่อสารกับพนักงานโดยตรงไม่ผ่านลำดับชั้นการบริหารที่มีความซับซ้อนนะครับทำให้การตัดสินใจและการแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เขายังใช้แรงจูงใจทางการเงินในการกระตุ้นให้พนักงานเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นนะครับปัจจุบัน X กำลังเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกับที่ Tesla เคยเผชิญมาก่อนหน้านี้นะครับ Elon Musk เนี่ยก็ต้องหาวิธีการสร้างรายได้ท่ามกลางตลาดโฆษณาที่หดตัวและภาระหนี้สินของบริษัทที่มหาศาลนะครับสำหรับผู้ที่กำลังทำงานภายใต้การนำของ Elon Musk เนี่ยคำแนะนำจากอดีตพนักงานก็คือให้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับและพยายามอย่าไปดึงดูดความสนใจจาก Elon Musk มากจนเกินไป เพราะการทำงานกับมัสเนี่ยมันอาจเป็นดาบสองคมนะครับในด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็อาจจะสร้างความกดดันที่มากเกินกว่ามนุษย์ทำงานทั่วไปจะรับได้นั่นเองครับผมสำหรับวิธีการบริหารงานสไตล์ hardcore แบบ Elon Musk ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ